หน้าเค้กนั่นนะคะ เชฟของเราจะโชว์การหั่น อุ้ย ดูสีค่ะพี่น้องค่ะคอยกันน้ำลายเฮียเลย โอ้โอ้อุ้ยเดี๋ยวนะ perfect perfect ชิมก่อนได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีดไม่คมหรือเปล่า
ด้วย
โบโลเนสไหม
อาจิ้ม อันนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทานอาหารค่ำ
โตโต
ของเพชรและครอบครัวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ซูริกเช่นเคยค่ะ วันนี้สา สามีน้องสาวหรือว่าน้องเขยเพชรนั่นเองค่ะ คุณโรเจอร์จะทำอาหารฝรั่ง เพื่อโชว์ฝีมือให้สามีเพชรและก็แม่ทานค่ะ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
วันนี้ครอบครัวฉันอยู่แบบสบายมากนะคะ ลิงลิงก็นวดให้ป๊าป๊า วิลเลียมก็เป็น big boss ส่วนโรเจอร์ทำอะไรทำกับข้าว
ผมเป็น Big Boss
โอ้ big boss
ผม เป็น Big Boss ครับ Big Boss Company นะ
เอาทิ้งเลย หน้าเค้กนั่นนะคะ เชฟของเราจะโชว์การหั่น อุ้ย ดูสีค่ะพี่น้องค่ะคอยกันน้ำลายเฮียเลย โอ้โอ้อุ้ยเดี๋ยวนะ perfect
ไม่รู้
perfect ชิมก่อนได้ไหม อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีดไม่คมหรือเปล่าโรเจอร์นี่โอเคแล้วใช่ไหม
คิดว่าโอเค
อืม
So.
ตามจริงเชฟต้องชิมก่อนนะ ห้ามหกห้ามหก โอ้ยอยากกินน่ะ อู้ได้ชิมแล้ว คอยสิได้ชิมแล้วพี่น้องค่ะ
ไม่รู้อาชิมสิ
เอามาชิมก่อน
ก่อน เอาแล้วซอสฮอลแลนเดสด้วย
โบโลเนสไหม
อาจิ้ม อันนี้ด้วยใส่นี่อันนี้
อร่อยมากๆป๊าป๊า คนมาสมัครแก
มาป้ามานี่มานี่ Taste here.
คน
One taste.
เอาใส่เลยไหมนี่ถ้วย
Yeah.
เนี่ยคนมาสมัครแก
ใส่ในถ้วย Wo ist jetzt mein Gummi-Ding, den ich habe? So. Taste first without sauce and after with sauce.
โอเคไหมคะ โอเค
Mm. Oh.
อร่อยนะ อร่อยมากๆ
So, and uh, with the sauce too.
เนี่ย ปื้ยซอส
What piece is this?
I tell you, is that the rack? Is the rack from the
Really good.
อืม
beef? So.
They're not very good also. Bolognese bolognese sauce.
Hollandaise.
Bolognese sauce.
Hollandaise.
Da, you taste this.
ไอไอจะเอากระดูก
Come on, here, this the best.
เอา super chef taste ก่อน
Super chef da. Okay.
นี่เหรอ the best
And you try. Right.
อืม
ได้ไหม
ต้องมีไวน์แดงค่ะอืม
เอาไว้แดงด้วย ดื่มสิ
อืม
ไปไม่ได้เอาเลย
นี่ซอสนะคะ แขกเรามาพร้อมแล้วนะคะ
So, da wäre die Soße dazu zum Fleisch. Kannst jeder kann selber nehmen, was er gerne will. Da sind Herdöpfel, der Kevin gemacht.
นี่ก็คือบรรยากาศในการทานอาหารเย็นของพวกเราค่ะ ส่วนเพชรและน้องสาวนะคะ เน้นอาหารไทยค่ะ เราก็ออกไปทานจิ้มจุ่มอยู่ข้างนอก หลังจากนั้นก็มาตัดลาเวนเดอร์ค่ะ
วันนี้นะคะ ค่ำมืดตื่นตาเราจะมาตัดโชว์วิธีการตัดนะคะ เราต้องตัดในเวลาค่ำคืนอย่าตัดตอนร้อนนะคะ เพราะว่า
มันจะร้อน
มันจะร้อน <laughs> เราจะเอาลาเวนเดอร์ไปไว้ทำลาเวนเดอร์แห้งนะคะ จะเก็บสะสมไว้ เก็บเธอไว้ทั้งสอง การตัดเราต้องจับก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดให้ขาดได้ชับชับชับนะคะ โดยพนักงานคุณแพรวนะคะ คุณแพรวพาเรนนะคะ แพรวพาเรน ถ้าเราตัดเลยคุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะหกเรี่ยราดและก็หล่นลงพื้น นี่คือการตัดนะคะ ชุดของเธอก็ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ยันวันนี้ <laughs> ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน แถมชุดทำงานอีกต่างหากนะคะ พี่น้องค่ะ เขาใช้ประหยัดจริงๆ จะได้ไม่เปลืองน้ำยาซักผ้าเขาบอกมา สิตัดหมดเลยบอกคะ
เอ้าคัน
เขาตัดหมดเลยนะคะ เขาจะไม่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้านะ บู๊ย ดูค่ะ การตัดของเขานี่เลยค่ะ ดอกกำลังบานได้เต็มที่นะคะ เราก็จะตัดทันทีค่ะ
คันตัดมัดมัดมัดนะเอาที่สิพาไปถ่าย
ตัดแล้วก็มา ตัดของเขาหมด
เอ้ามาเสียอันเสียที่หมดแล้วเนาะ
เซมากุเตะ เราต้องเหลือเชือกไว้เพราะว่าจะได้แขวน มีมีไหมบ่อยู่ในห้องเก็บของ
ใส่เสื้อโยงในห้องเก็บเกิบ
เกิบได้
กินเกิบ
มันมีที่แขวนได้อยู่บ่ห้องเก็บเกิบ
อืม แต่มันสิหล่นบ่แค่นี้บ่อยาก
ไอ้ห้องเก็บของมันมืดอยู่บ่
มืดแล้วเนาะ
เอาก็ใส่ห้องเก็บของมันอยู่ข้างนอกนี่
ข้างนอกเอาล่ะ
อืม
มันสว่างเลยมัน
เอาเธอหาว่ามืดล่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกวันหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ
เก็บของมันอยู่ตลาด
ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองซูริกนั่นเองค่ะเพชรและครอบครัวก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องสาวค่ะ ก็ได้พักที่บ้านของน้องสาวนะคะ ถือได้ว่าสนุกสนานอบอุ่นและมีความสุขที่สุดค่ะ หลังจากที่เรามาเจอไม่ได้เจอกันมาหลายปีนะคะ สี่ปีเต็มๆที่เราไม่ได้เจอกันเลย ส่วนน้องสาวคนเล็กของเพชรนะคะ สิบสองปีแล้วยังไม่ได้กลับเมืองไทยเพราะว่าไม่มีตังค์นั่นเองค่ะ ก็เป็นคนโสดนะคะ ต้องหาเลี้ยงตัวเองกินหาเช้ากินค่ำไปวันๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเมียฝรั่งหรือว่ามาอยู่ต่างแดนชีวิตจะเรียบหรูนะคะ ก็มีชีวิตคล้ายๆกันกับคนอีสานหรือว่าคนต่างจังหวัดย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพนั่นเองค่ะ เราต้องใช้ตังค์ประหยัดแล้วก็ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็แพงค่ะ ดังนั้นไหนจะค่าบ้านค่าบิลจิปาถะก็จะเยอะแยะทำให้ไม่สามารถกลับไปอยู่เมืองไทยได้ หรือกลับไปเที่ยวอยู่เมืองไทย โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
พระอาทิตย์
มาดูคลิปหน้าว่า
ตกดินที่สวิตเซอร์แลนด์ในป่าข้าวโพดค่ะ
เมียฝรั่งในต่างแดนจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ
ได้เวลาทำงานแล้ว
อะไรบ้างเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
มันช่างเหมาะสมและกลิ่นหอมของเรา